จ้าทุกคน มื้อนี้เข้ามาเบิ่งป่าเห็ดจ้ะ เพิ่นว่าเห็ดอันมันยังออกอยู่เด้จ้ะ เห็ดน้ำหมาก เห็ดอีหยังนี่จ้ะ เพิ่นน่ะจ้ะ ทีมงานไปแล้ว มาเลาะเบิ่งเห็ด เข้ามาหม่องนี้เย็นเย็นจ้ะ แต่ก่อนเนี่ยมีเห็ดตะไคร้หลายคือหยังดอกจ้ะ อันนี้โอ้ยเพิ่นเก็บเบิดแล้วล่ะ บ่ทันดอกจ้ะ อันนี้ ผู้ใดตื่นเช้ามาเก็บเห็ดก็ทันดอกจ้ะ ป่าใหญ่จ้ะ ทางโซกันมาเห็ด แต่ว่ายายเหมืองย่างเป็น ไปเห็นซอยเบิ่งเพิ่นปลูกมันจ้ะ ซอยพี่สาวปลูกมัน ผลไม้ก็โอ้ยหลายจ้ะ ผลไม้หมากลบ หมากเล็บแมว นี่จ้ะ เพิ่นขุดอีโปม อีโปมโอ้ยบ่แม่นตัวถึกๆเลยจ้ะ สร้างรายได้พร้อมเด้จ้ะ พุ่นน่ะ ป่าเห็ด นี่ ที่ย่างไปให้พูนเสียงรถไถอยู่จ้ะ เพิ่นปลูก ทำไมป่าเห็ด ตอนนี้มันก็สิวายแล้วล่ะจ้ะ ป่าไปเห็ด แต่ว่ามันซุ่มมันก็ออกอยู่เด้จ้ะ แต่เห็นเพิ่นเก็บได้อยู่จ้ะ เห็ดนั่น เห็ดหน้างัว เห็ดน้ำหมากไหมจ้ะ นี่จ้ะ ฮอดแล้ว เพิ่นปลูกมัน ทีมงานเพิ่นมาปลูกมัน